จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไป มีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้ จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศล อันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
พระโอวาท พระอาจารย์จี้กง ตอน บุพเพสันนิวาสหรือชำระหนี้กรรม ศิษย์รักทั้งหลาย การที่ศิษย์สามารถเข้ามาเป็นศิษย์ของอาจารย์ แสดงว่า ศิษย์มีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์ และมีบุญสัมพันธ์กับมหาธรรม บุญสัมพันธ์นั้น ภาษาจีนเรียกว่า ซ่านเหยียน เวลาเราพบผู้คนที่เป็นคู่อริศัตรูกัน อาฆาตพยาบาท ทำร้ายทำลายกัน คนก็จะพูดว่าพวกเขา มีเวรกรรมสัมพันธ์มาก่อน ภาษาจีนเรียกว่า เอ้อเหยียน เมื่อไปงานแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาว ต่างก็แต่งตัวหรูหราหวานแหวว ใส่กัน กู้หนี้ยืมสินมาจัดงานใหญ่โต มีหน้ามีตา จนผู้คนรู้สึกอิจฉา บางคนก็ชื่นชม ความชื่นมื่นของงาน คำอวยพรหลั่งไหลพลั่งพลูออกมา ขอให้อยู่กันอย่างมีความสุข ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร บ้างก็กล่าวว่า ช่างเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บารมี ช่างเป็นบุพเพสันนิวาส พรหมลิขิต ความสัมพันธ์จากชาติปางก่อน ช่างเป็นโชควาสนาที่ดีเยี่ยม ลักษณะที่พรรณนามา ภาษาจีนเรียกว่า เหยียนเฟิน เวลาที่บ้านใคร มีงานมงคลในครอบครัว เช่น กำเนิดลูกฝาแฝด แฝดสอง แฝดสาม หรือสมาชิกในครอบครัว สอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดัง หรือร่ำรวยมีเงินทองโชคลาภเข้ามา ภาษาจีนก็จะเรียกว่า เป้าสี่ คือข่าวมงคล ข่าวดี แต่คนเรามักจะลืมไปคำหนึ่ง นั่นก็คือ เป้าอิง ซึ่งแปลว่า วิบากกรรม ตอบสนอง กรรม เป็นคำกลางๆ แปลว่าการกระทำ วิบากกรรมจึงแปลว่า ผลตอบสนองของการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ประโยคทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มีผู้คนค้านแย้งว่า ไม่แน่เสมอไป ทำชั่วได้ดีมีถมไป หรือบางคนก็แย้งว่า ทำดีไปทำไม ไม่เห็นจะได้ดีเลย มีแต่ความทุกข์แสนสาหัส ในพุทธพจน์กล่าวไว้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ที่ยังไม่ตอบสนอง เพราะยังไม่ถึงเวลา ศิษย์เอ๋ย แน่นอนว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ หรือเป็นความบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนมีเวลา วาระ สุกงอมตามเหตุปัจจัย ที่ทุกคนได้กระทำไว้ ไม่มีบุพเพสันนิวาส ในแง่ของความเชื่อ ไม่มีพรหมลิขิต มีแต่กรรมลิขิต ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี และ แปดสิบ ปี ของแต่ละคน ได้พบกับใคร เจอกับเหตุการณ์ใด จะเกิดผลดีหรือผลร้าย ล้วนเป็นกรรมลิขิต ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่กับวาระเหตุปัจจัย ของกรรมเก่าและกรรมใหม่ กรรมเก่าเมื่อเหตุปัจจัยสุกงอมก็จะตอบสนองให้พบกับบุคคลเหตุการณ์ต่างๆ อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น จากนั้น ปฏิกิริยาที่ตอบโต้ที่มีต่อผลสนองของกรรมเก่าที่ปรากฏขึ้น ก็จะกลายเป็นกรรมใหม่ กรรมใหม่ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดเรื่องราวบุคคล เหตุการณ์ต่อๆกันไป ตามแต่อารมณ์การปรุงแต่ง ตัดสินใจตอบโต้เหตุการณ์บุคคล เรื่องราวไปเรื่อยๆ เหมือนการผูกปมเชือกที่ผูกซ้ำซ้อนขึ้น จนอีลุงตุงนังสับสนวุ่นวาย จนเจ้าตัวแยกแยะไม่ถูกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉะนั้น จึงก่อเกิดประโยคคำพูดที่ว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป อาจารย์คงไม่ลงรายละเอียดในทฤษฎีกรรมสิบสองประเภท เพียงสังเกตการณ์ในชีวิตประจำวันก็จะชัดเจนขึ้นไม่มากก็น้อย ให้ไปศึกษาจากพระโอวาทเก่าๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นำวิญญาณบุญและวิญญาณบาป มายืนยันในชั้น ทั้งประจักษ์แจ้งถึงบุคคลที่มีชีวิตในห้องเรียน ที่เป็นคู่กรณีจากอดีตชาติ ยังมีบุคคลอีกมากที่มีสัมผัสพิเศษ จำอดีตบางชาติได้ โดยเฉพาะชาติที่ติดกับชาติสุดท้ายที่เสียชีวิต พวกเขาเหล่านั้น ล้วนสามารถยืนยันบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นญาติพี่น้องในชาติก่อนที่เสียชีวิตได้ อย่างถูกต้องทั้งเรื่องราวประวัติสถานที่ ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างประจักษ์แจ้งว่า การเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริง กฎแห่งกรรมมีจริง แต่ละภพแต่ละชาติที่ผ่านไป ผู้คนต่างได้สะสมเมล็ดพันธุ์ทั้งที่ดีและชั่วไว้มากมาย จึงไม่ต้องสงสัยว่า หกหมื่นกว่าปีจะสะสมไว้มากเพียงใด กงกรรมกงเกวียน การเวียนว่ายตายเกิดสลับกันไปมา ล้วนมาจากผลงานเราที่สลับกัน ทวงคืนชดใช้ และการไม่ยอมความ จึงเป็นที่มาของคนหลงทาง เพราะคิดว่า กรรมที่เกิดจากภพนี้ จึงพิจารณาในเหตุและผล ตัดสินในตอนนี้ เหตุของตอนนี้เท่านั้น หากเราไม่เคยทำสิ่งที่ดีมาก่อน เรื่องดีๆก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราไปสร้างเรื่องราวที่ไม่ดีเอาไว้ เมื่อถึงเวลาทวงคืน เราจะเจ็บปวดมาก มีความทุกข์มาก ตามกำลังวิบากกรรม ที่เราเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเอง ในอดีต เรื่องราวผ่านมายาวนาน สติจะทำให้เราระมัดระวังความคิด การกระทำ และป้องกันเหตุร้าย ที่จะเข้ามาเสริมสร้างให้เราหลงทาง ความหลงจะทำให้พลาดท่าเกิดอารมณ์ ต่อสู้กับกรรมเก่าโดยการสร้างวิบากกรรมใหม่เพิ่มด้วย หากเราสามารถอดทนยับยั้ง ในเหตุที่เข้ามาได้ ไม่ว่าจะโดนใส่ร้ายป้ายสี ดูถูก ประณามเหยียดหยาม นั่นกลับแสดงว่า เรามีบุญเพียงพอ แล้วบุญนั้น จะเข้าไปหล่อเลี้ยงสติ ทำให้เกิดความสงบอารมณ์ วางเฉยได้ นี่แหละคือทางสายตรง ในการลดทอนหนี้กรรมเก่า และไม่เพิ่มกรรมใหม่ อาจารย์ขอถามศิษย์ว่า เคยถูกคนอื่นประณามเหยียดหยามไหม แล้วศิษย์รับได้หรือไม่ล่ะ ถ้าสงบจิตนิ่งเพียงพอไม่ตอบโต้ เมล็ดพันธุ์จากกรรมเก่าที่เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นต้น กิ่งก้านสาขา ได้เหี่ยวเฉาตายไปแล้ว รวมทั้งเมล็ดพันธุ์ลักษณะคล้ายๆกัน ก็จะถูกลบทิ้งไปจากคลังวิญญาณ แต่ ถ้าเจ้าไม่คุมสติและตอบโต้ มันหมายถึงการสร้างกรรมใหม่เพิ่ม และยังเป็นปุ๋ยอย่างดีที่จะทำให้ต้นกรรมเก่า แตกกิ่งก้านสาขา ออกลูกดกเป็นเมล็ดพันธุ์ชนิดเดิมออกมามากมาย จนกว่าเจ้าจะเคี่ยวกรำจนเกิดสติปัญญา จึงจะลบเมล็ดพันธุ์จำนวนมากมาย ที่เกิดจากการตอบโต้ จากวิบากกรรมเก่า ที่ปรากฏขึ้นหนึ่งครั้ง ศิษย์รักทั้งหลาย มันน่ากลัวไหม เมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่เจ้าเพาะไว้มากมาย แล้วหล่อเลี้ยงเติมปุ๋ยจากการตอบโต้วิบากกรรมเก่า ไหนเลยจะลดหนี้กรรมเก่าได้ง่าย เหมือนตักน้ำด้วยตะกร้า จะเก็บน้ำอยู่ไหมล่ะ ทำดีให้ตายก็ไม่เห็นผล เหนื่อยให้ตายก็เปลี่ยนชะตาชีวิตได้ยาก จงหมั่นย้อนมองส่องตนด้วยใจที่เป็นธรรม เห็นข้อบกพร่องผิดพลาด รีบขอสำนึกผิดขอขมากรรม และแก้ไขฝึกฝนตนเอง จะไม่ทำผิดซ้ำสอง นี่คือทางตรงลัด ที่จะลดเมล็ดกรรม ได้ง่ายขึ้น ศิษย์เอ๋ย จงยินดีน้อมรับวิบากกรรมที่เข้ามา ด้วยจิตที่สงบนิ่ง มีสติคุมอารมณ์ อย่าตอบโต้ มีตบะที่แกร่งกล้า เช่นนั้นแล้ว จึงจะเกื้อหนุนการบำเพ็ญธรรมของพวกเจ้า ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เห็นผู้อื่นได้ดี จงมีมุทิตาจิต ยินดีที่เขาได้ดี อย่าไปอิจฉาริษยา ยามที่ผู้อื่นล้มเหลวผิดพลาด จนทุกข์โศกเศร้า อย่าได้ไปสมน้ำหน้า เหยียบย่ำซ้ำเติม หรือสะใจ สมน้ำหน้าผู้อื่น จึงจะไม่เพิ่มเมล็ดพันธุ์กรรมใหม่ขึ้น ไม่ต้องโอ้อวดลำพองตนไป ในยามที่ตนได้ดี สมหวัง ไม่ต้องไปอวดบารมีอำนาจวาสนา จำไว้ว่า ถึงมีเงินเป็นแสนล้าน ก็ซื้อเมื่อวานกลับมาไม่ได้ อย่าโอ้อวดว่าเก่งเกินใคร ศพก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าโลง ใช่ไม่ใช่ คู่สมรสที่หรูหราหวานแหวว ก็เพราะเหตุปัจจัยตามวาระนั้นสุกงอม ถ้าบุญสัมพันธ์เก่าสร้างมาดี และกรรมใหม่ในการใช้ชีวิตคู่ ก็ไปในทางด้านดีงาม ย่อมอยู่จนแก่เฒ่าตายจากกันได้ แต่ถ้าความสัมพันธ์นั้นเป็นหนี้เวรกรรม อยู่กันราบรื่นไม่นาน ก็ต้องพบกับการทวงหนี้ ลูกหลานที่เกิดมา ลูกหลานไม่ได้มา เพราะเราเลือก แต่เขามีเหตุผลที่ต้องมา ฉะนั้น คนที่เป็นพ่อแม่ จงทำหน้าที่ที่ถูกต้องอย่างมีสติ อย่าได้ยึดติดความผูกพันทางอารมณ์จนต้องทุกข์มาก ความจริงของการมีลูก ลูกไม่ได้มาเพราะเราสร้างเขา แต่เขามาเพราะเขามีเหตุผลบางอย่าง บางคนมาเพื่อตอบแทนบุญคุณ บางคนมาเพื่อทวงหนี้กรรม บางคนมาแค่ชั่วคราว เพื่อเรียนรู้และจากไป ไม่ใช่ทุกคนจะมีลูก บางคนไม่มีเลยตลอดชีวิต บางคนมีลูก แต่ไม่สมบูรณ์ตามใจหวัง และแม้บางคน อยากจะเก็บลูกไว้ แต่เขาก็ยังต้องไป เพราะทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนมีเหตุผลของมันอยู่แล้ว คนยุคใหม่ที่พยายามไปเลือกวันเกิดให้ลูก หรือกังวลว่า ลูกจะเข้ากับพ่อแม่ได้ไหม ล้วนมาจากใจที่ไม่มั่นคง กลัวการสูญเสีย แท้ที่จริงแล้ว ลูกควรมาด้วยใจบริสุทธิ์ จะมาในเวลาที่ใช่ และจากไปในเวลาที่ควร คนที่ชาตินี้ไม่มีคู่ครอง ไม่มีลูก ก็เป็นบุญวาสนาอย่างหนึ่ง ที่ลดภาระทางใจไปมาก มีอิสระมากพอ ที่จะศึกษาบำเพ็ญธรรมได้ง่าย กว่าคนมีครอบครัว จึงไม่ควรทิ้งโอกาสไป คนที่มีลูกมีครอบครัวแล้ว แม้ภาระทางกายและใจ มีมากกว่า ก็อยู่ที่เรายินยอมเรียนรู้สัจธรรม ให้จิตใจได้ปลดปล่อย พันธนาการ ให้น้อยลงไม่ดีกว่าหรือ เป็นการนำธรรมะสู่ครัวเรือน ได้ผาสุกมากขึ้น คนที่ชาตินี้ต้องผ่านการมีคู่ ที่ล้มเหลวซ้ำซาก สาเหตุหนึ่งก็คือ ในอดีตชาติเจ้าชู้ มิได้จริงใจกับใคร ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ต้องเสียใจเสียหาย ครั้นมาถึงชาตินี้ก็ต้องรับวิบากกรรมนั้นๆ ขอเพียงเราน้อมรับโดยไม่กล่าวโทษ และชดใช้ไป สร้างบุญกุศลให้มาก บางวิบากกรรมก็อาจกลายเป็นอโหสิกรรมได้ คนกลุ่มหนึ่ง อาจไม่เชื่อเรื่องเจ็ดบรรพชนเก้าอนุชน ได้รับผลบุญจากคนหนึ่งคนที่ปฏิบัติบำเพ็ญ คนเราที่เวียนว่าย ไปตามกำเนิดสี่ หกภพภูมิ รวมทั้งภูมิวิถีหก ล้วนเป็นเหตุเพราะจิตใจที่ยึดติด โดยเฉพาะ ความผูกพันทางอารมณ์ ที่เรายึดจับไว้อย่างเหนียวแน่น อาจารย์ยกเพียงบางตัวอย่างให้ฟัง มีคุณย่าคนหนึ่ง รักหวงแหนยึดติดห่วงใย ผูกพันกับหลานชายมาก ก่อนสิ้นใจ ก็ยังวางไม่ลง จึงต้องเกิดใหม่เป็นเด็กหญิงใกล้บ้านตน ที่มาผูกพันสัมพันธ์กับเด็กผู้ชาย ในที่สุดโตขึ้น ก็ได้แต่งงานกัน ทั้งรักและดูแลสามีอย่างดี เพียงแค่ตัวอย่างนี้ จะเห็นได้ว่า จิตวิญญาณของย่า ต้องมากลายเป็นภรรยาของหลานชายตัวเอง ขณะเดียวกัน จิตวิญญาณย่า ไปเกิดเป็นเด็กผู้หญิงในครอบครัวหนึ่ง ซึ่งแค่จิตวิญญาณของย่าดวงเดียวกัน ไปเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของผู้อื่นในเครือญาติ อย่างข้ามภพข้ามชาติอีกมากมาย ซึ่งตาเนื้อและสติปัญญาพื้นๆของปุถุชน ยากที่จะเข้าใจ และเชื่อมั่นในเรื่องของเจ็ดบรรพชน และเก้าอนุชนได้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของภูมิวิถีต่างๆ ที่ไปเกิด เช่นในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน ในภพภูมิชาตินี้ เราเป็นคนยึดติดกับสัตว์เลี้ยงอย่างมาก รักเป็นลูกหลาน ชนิดไม่ปล่อยวาง เราอาจจะต้องไปเกิดในภพภูมิหน้า เป็นสัตว์ประเภทนั้น และสืบสายพันธุ์ไปอีกหลายภพชาติ นี่แหละ วิญญาณของสัตว์เดรัจฉาน เดิมทีก็เคยเกิดเป็นคน แต่ด้วยผลกรรมบางอย่างต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งอาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีความเป็นอยู่ในระดับดีก็ได้ อาจารย์คำนวณคร่าวๆแล้ว เจ็ดบรรพชนและเก้าอนุชน ในหกหมื่นกว่าปี ของพวกเจ้า มีไม่ต่ำกว่า หกหมื่นห้าพัน กว่าดวงวิญญาณ เพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรม ในธรรมกาลยุคขาว เปิดโอกาสให้เราได้รับวิถีธรรม และบำเพ็ญธรรมทาน ทั้งทางตรง และก็ลัด ซึ่งมีโอกาสทอง ถ้าศิษย์พลาดจากโอกาสนี้แล้ว ก็ยากที่จะได้พบอีก อาจารย์ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าเจ้าทั้งหลาย จะเข้าใจ และระมัดระวัง ในเรื่องของกรรม ที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ อันพัวพันไปถึงภพชาติใหม่ๆอีกด้วย ลาก่อน